มาเข้าแถวก่อนค่ะมาเข้าแถวทางนี้เลยค่ะ อ่ะเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยมาพี่เด้อมาพี่เด้อมาเด้อคุณครูมาหาลูก อ่ะคุณครูมาเช็คชื่อเอาคุณครูมาเช็คชื่อ มีคุณหมอ หมอเป็นหัวหน้าแก๊งไหมเนี่ย อ่ะคุณหมอจะไปนั่งเด็กหน่อยเด้อเด็กหน่อยอยู่ทางไหนคะ มามาเด็กๆมาค่ะ มามามาหาคุณหมอนี่มามา รอกันก่อนนะคะ
ครับ ศูนย์วัด วัดป่า สันติสุขนะครับเรียนผู้ อำนวยการศูนย์นะครับก็ ผมในนามในนามตัวแทนโรงเรียนคนอายนะครับก็วันนี้มา มามาส่วนตัวเป็นส่วนมากแต่ใช้งบส่วนตัววันวันนี้ก็รอบรอบที่สามแล้ว รอบสองรอบแรกเป็นของโรงเรียนแล้วก็วันนี้ก็จะมีโรงเรียนวัดตะยูโดยรักษาการ โรงเรียนวัดตะยูก็คือท่านคุณครู สวัยวงบ่าเป็นคนแถวนี้แหละแถวแรกนี้แถวภูคำนะครับแล้วก็วัดตะยูตรงนี้ซึ่งผมก็อพยพเหมือนกันผมก็อยู่โรงเรียนวัดตะยู นะครับแล้วก็ได้ ปัจจัยจากวันนี้ไปทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นงบประมาณส่วนตัวของของผมแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของสวทที่ช่วยมาบางส่วนนะครับก็จะทยอยหกศูนย์เพราะว่าผมต้องไปหกศูนย์ แล้วจะมีตรงนี้ เสร็จก็จะไป วัดภูคำ ภูคำเสร็จผมก็จะไปศาลาสันติสุขเสร็จแล้วก็จะไปศาลาภูเงินเสร็จแล้วก็วัดภูเงินแล้วก็วัดสุดท้ายวัดไทย ไปพัฒนาไปหน้าไปหน้าไป เพราะว่าตรงนั้นจะเยอะมาก ในส่วนของของของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนกลางเนาะ
คนดีของแผ่นดินไกลไกลถิ่นมุ่งหน้าไป สละทั้งกายใจเพื่อช่วยเหลือและตอบแทนอุทิศเจตจำนงมุ่งหน้าตรงไปทั่วแดนสังคมจะสุขแสนไปทั่วแดนแสนสุขใจ คนดีของแผ่นดินนั้นไกลถิ่น งาม
เตรียมคำพูดไว้ก็ได้
ตอบแทนแผ่นดินสยามให้งดงามและสดใส ช่วยเหลือเจือจุนเป็นต้นบุญคำจุนให้ยิ้มรับวันสดใสสร้างสรรค์ไปให้สวย งาม แม้วันหนึ่งเราสิ้นลมหายใจ ไม่เป็นไรจงภูมิใจเถิดหนอ สุดตำนานสุดทางฝันวันที่รอ ไม่ร้องขอค่าตอบแทนจากใครใคร คนดีของแผ่นดินโบกโบยบินต้องสู้ไป มีเกียรติและวินัยด้วยหัวใจที่กล่าวขาน วันสิ้นลมไม่สิ้นหวังดังตำนานผ่านปากให้เล่าขานเป็นตำนานของแผ่นดิน
นี่ยาย
จ้า
ยายครับ มาแต่บ้านใดนี่
มันคลองทราย
อ่าคลองทรายบ้านดนอ้าว
โนนอ้าว
จ้า
ตำบล
ตำบลลุง
อำเภอกันทรลักษ์เนาะมาได้จักมื้อละยาย
จ้า โอ้ยมาได้
สิบหกมือแล้ว
สิบสิบกว่ามื้อ
เออถึงมาที่สิบหกเมื่อวาน
อ๋อ
สิบหกสิบเจ็ดเมื่อนี่
อืมเพิ่งมาบ่
อืม
เพิ่งมายัง
โอ้
ถึงมาจะให้ว่ามันเริ่มหนึ่ง
มาแต่เล็ก มาแต่เล็ก
มาแต่วันที่แปด
จ้า
ที่เจ็ดที่แปดพุ่นน่ะ
มาแต่วันที่แรก
โอ้วันที่แรกเลยวันที่แปดเนาะมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วเนาะ
เออ จ้า เออ
สิบเจ็ดแล้วก็สิบเกือบสิบมื้อแล้วเนาะเจ็ดแปดเก้ามื้อแล้ว
จ้า
อืม มามาหลายอยู่บ่บ้านเฮา
โอ้ยหลายอยู่
หลายแล้วคุณอยู่คุณมาคุณมา
อืม
เซลซะนี่
คุณอยู่ชัด
บ่คือฮอดเฮือนบ่
โอ้ยลูกเอ้ย
โอ้ยอยากเห็นอะไรเขาให้อยู่
ถ้าจึงได้คิดหอดเงินฉันเข้าให้ไปก็ไปเถอะตัว
งัวกับควายเฮาเฮ็ดจังไดบัดนี้
โอ้ยผมมีหรอกผมมีก็มีก็
บ่มีดอก
โอ้บ่
เขาอยู่หันเลย
บ่มี
บ่มี
มีคนอยู่บ้านอยู่บ่บัดนี้
มี
อืม
มีผู้ผู้อยู่ก็อยู่บ่
อยู่อยู่
อยู่ในคารวะเพิ่นอยู่
เฮาย้านเนาะ
อืม
อืม
จะอยากจะได้เกิดอะไร
ยายชื่อหยัง
ซื้อเสาองอา
ยายเสา
จ้า
อายุจักปีแล้ว
แปดปีโอ้ยไหน
แปดเท่าไหร่
เออเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดเออ
เจ็ดสิบแปด บ้านโนนอาวหมู่ใดนี่อยู่หมู่ใด
หมู่สิบ
หมู่เจ็ด
โอ้ยใจหมู่เจ็ดบนอ่าวเนาะ
หมู่เจ็ด อืมโอ้ อพยพทุกเทื่อบ่เลยบ่แม่
หืม
สองเทื่อแล้ว
ช่องเทื่อแล้วมาช่องเทื่อนี่ล่ะ
บ่เทื่อแรกอยู่ไส
ก็อยู่นี่สิ
บ่เทื่อแรกปีใด
คือไอ้จ้ะ
ปีโอ้ปีนี้
อืม
ช่วงช่วงเขายิงกันที่แรกกันบ่
อ๋อ
ช่วงหน้าน่ะ
อืม
อืม ก็มาอีกรอบสองแล้วเนี่ย
รับจองแล้ว
ม่วนหรือม่วนหรือเมื่อย
เอ้ยมวนกันไหนก็นอนกันกี่ละ
คนยังได้เนาะ
เก็บจนว่า
เออ
นอนในปูน
อ๋อขอบคุณครับ
จ้า
อยากอยู่อีกโดนอยู่บ่หรืออยากเมื่อ
หมดแล้วอยากเมื่อนแล้ว
ชื่อตื้อ
ตาตึก
เออ
อายุจักปีล่ะ
แปดสิบห้าเอา
แปดสิบห้า
แปด
อยู่นี่ม่วนบ่ล่ะ
เหนือจะมวนอย่างเรา
อืม กับข้าวกับน้ำเป็นจั่งใดอุดมสมบูรณ์
เอ้ยกับผักกับน้ำกินธรรมดาละสมบูรณ์อยู่แต่ว่ามันโมแสบ
มันบ่แซ่บ
ผู้เฒ่าอะไรกินได้แสบตัว
อืม
แปดสิบห้าแล้วจะ
อยู่ อยู่นี่ก็นอน
จะนึกว่าดีนะ
นอนนี่
เออก็นี่นอนนี่
โอ้นอนนี่เลยบ่ได้ไปไสแล้ว
เออ ก็ใช้ได้
อืมอยากให้เซาสงครามเร็วๆอยู่บ่
โอ้ยอยากเช่ามือนี่อยากใบมือนี่สิ สิเจ้าอยู่ยัง
คนดีของแผ่นดินไกลไกลถิ่นมุ่งหน้าไป สละทั้งกายใจเพื่อช่วยเหลือและตอบแทน
อันนี้แม่ครัวเฮาจ้างมาหรือว่ามาแต่นำบ้าน บ่
ผู้อพยพค่ะ
ฮะ
ผู้อพยพนี่ล่ะค่ะ
โอ้ผู้ผู้ผู้จากเพื่อนบ่แม่นบ่แม่นบ้านนี่ โอ้
ซอยเพิ่นค่ะ
อืมๆ
เพราะว่าเพิ่นก็เมื่อยของแน่ละเนาะก็ซอยกันเนาะค่ะ
อืมช่วยกัน บัดนี้ส่วนมากกันเขามาบริจาคกันมื้อหนึ่งหลายบ่
บ่ก็ก็มีมาเรื่อยๆล่ะค่ะ แต่บ่บ่หลายนะคะ
อืม บ่หลายปานใดอยู่นี่ประมาณจักคน
ร้อยยี่สิบบ่ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบบ่
ร้อยหกสิบคน
ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ
มามาแต่บ้านใดครับเนี่ย
คลองทรายค่ะ
กองทรายตำบลหยัง
ตำบลรุ่งค่ะ มาจากตำบลรุ่งค่ะ
ตำบลรุ่ง ตำบลรุ่ง
ใครใคร คนดีของแผ่นดินโบกโบยบินต้องสู้ไป มีเกียรติและวินัยด้วยหัวใจที่กล่าวขาน วันสิ้นลมไม่สิ้นหวังดังตำนานผ่านปากให้เล่าขานเป็นตำนานของแผ่นดิน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ในนามศูนย์นะคะ ในนามตัวแทนศูนย์พักพิงนะคะ สถานีมีผู้อพยพมาทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนนะคะ ในนามตัวแทนศูนย์นะคะ ต้องขอขอบคุณท่านผอ.นัยณัฎฐ์ ศรีชัยนะคะผอ.โรงเรียนบ้านโดนอาวและนายสวัยวงวงบานะคะ รักษาการโรงเรียนบ้านตายูนะคะ ที่เมตตา มาแวะเยี่ยมและให้กำลังใจนำขนมของฝากมาให้พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้บ่คะ
ไม่ร้องขอค่าตอบแทนจากใครใคร คนดีของแผ่นดินโบกโบยบินต้องสู้ไป มีเกียรติและวินัยด้วยหัวใจที่กล่าวขาน วันสิ้นลมไม่สิ้นหวังดังตำนานผ่านปากให้เล่าขานเป็นตำนานของแผ่นดิน ผ่านปากให้เล่าขานเป็นตำนานของแผ่นดิน
ครับผมครับ หลังจากที่เขาอยู่โรงเรียนนะครับเมื่อกี้นี่นะครับเขาก็ได้นำสิ่งของมาบริจาคให้ศูนย์อพยพนะครับซึ่งซึ่งต้นนี้นะครับเป็นศูนย์อพยพที่อยู่ใกล้โรงเรียนที่สุดเลยนะครับก็คือศูนย์ของวัดป่าบ้าน สันติสุขนะครับวัดป่าบ้านสันติสุขนะครับซึ่ง ซึ่งตรงนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับ คุณใบหอม นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นนักข่าวอิสระนะครับซึ่งซึ่งมามามาทำ สกูปมาทำอ่า เบิ้งมองชาวบ้านที่อพยพมานะครับมามามาศูนย์มาศูนย์ของสันติสุขนะครับที่ไกลโรงเรียนมันจะอยู่ที่ที่นำของมาบริจาคให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็อยากให้พี่น้องนะครับมาซอยกันหลายๆ นะครับซึ่งตรงนี้ก็ ทราบข่าวจากหัวหน้าศูนย์เพิ่นว่าส่วนมากเพิ่นสิเพิ่นสิได้จาก ทางทางรัฐซึ่งซึ่งการเบิกจ่ายมันก็ยาก บ่คือรอบที่ผ่านมารอบนี้ก็ ผู้ใดมีก็มาซอยกันนะครับมาซอยเหลือกันซึ่งบันเตยูกับท่านผอ.เดชนาถก็ นำสิ่งของมามอบให้นะครับในศูนย์ตรงนี้นะครับครับก็ขอขอบคุณนะครับทางทางด้านคุณใบหอมโปรดักชั่นนะครับสองศูนย์ศูนย์ห้าที่ มาทำสกูปนะครับ โดยนะครับท่านผอ.เดชนาถ นะครับศรีชัยท่านผอ.โรงเรียนอรุณอาวนะครับกลับมานำสิ่งของมาให้ลูกหลานนะครับในโรงเรียนเพิ่น นะครับแล้วก็ชาวชาวบ้านที่อพยพมานะครับกับกับผมนะครับ รักษาการโรงเรียนบันติยูนะครับ ครูสวัยวงบานะครับก็แต่ มามามาซอยเหลือตรงนี้นะครับก็ขอขอบคุณ คุณใบหอมโปรดักชั่นนะครับอีกเทื่อหนึ่งนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม้วันหนึ่งเราสิ้นลมหายใจ ไม่เป็นไรจงภูมิใจ เถิดนอสุดตำนานสุดทางฝันวันที่รอ ไม่ร้องขอค่าตอบแทนจากใครใคร คนดีของแผ่นดินโบกโบยบินต้องสู้ไป มีเกียรติและวินัยด้วยหัวใจที่กล่าวขาน